ค่ะ
ชาดา
วันนี้เรามากิน
นี่อย่างนี้
ว้า แหมแก่แล้วตอบแอปจังวะ
กดตามรอยปู
ต้องกดแรงเลย
กดตามรอยปูเฮ้ย อ๋อแล้วใช้
เฮ้ยไม่ต้องแกะอันนั้นอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องเก็บเพราะเดี๋ยวจุดแล้วเพราะคอมันจะระเบิด
เอาเลย
ใช่เนี่ยอันนี้วางงี้
พี่อยากแกะ
นี่วางงี้ อันแรกแรกอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่วางนี่
อ๋ออันนี้คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้มันมีให้กดวางอย่างนี้
มันเป็นผงผง
ของชีสไง
ใช่ผงชีส
จุดเลยเหรอ
ใช่ วิอ่านก่อนไหมว่ามันยังไงต่อ
ใช่อย่างนั้นแหละแล้ว
ไหนพี่อ่านถึงไหนแล้ว
นี่ก็คือไม้ขีดไฟไอเนี่ยอ่านถึงตรงนี้
ใช่ไง
ตอนนี้ไงก็จุด
จุดเลยใช่ไหมก็จุดเลย
จุดเลย
แล้วไงต่อคะแล้วก็
แล้วก็เอาป๊อปคอร์นวาง
ไม่ต้องเขย่าเขย่าด้วยเขย่าอย่าหนีกันหมดสิ
วาย เขย่าด้วยนิดนึงเขย่าเขย่า
ไฟดับแล้วมั้ง
ไฟดับ ไฟดับ เออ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 ได้อยู่ได้ดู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 
ปิดแอร์ปิดแอร์ดิปิดแอร์ดิปิดแอร์ปิดแอร์
โดนมือนี่
ปิดแอร์ปิดยังไงอ่ะปิดไม่เป็น
ไม่ใช่บัว
เออเออได้อยู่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 ดิเดี๋ยวปิดแล้วปิดแล้ว
นี่มัน
เออมันเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ววาย
เริ่มแล้ว
บัวถือดิ
ถือไม่ได้
มาถือเอง
อุ้ยแต่กลิ่นหอมนะ
อะไรหอมเหม็น เดี๋ยวของไฟแรงมาก
ไฟแรงจัง
เฮ้ยมึงถือดีๆเดี๋ยวมันกระเด็น
มันต้องก็ได้ยินแล้วพอป๊อปคอร์นมันต้องปุ๊บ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 อะ
ก็ไฟมันร้อนมาเนี่ย ก็สูงกว่านี้กันนิดนึง
เอาผ้าจับอะ
ผ้าคีริ้ว
ใช่มีผ้า
เฮ้ย แหมรอได้
เมื่อไหร่จะป๊อปวะ
หาไม่เจอ
มึงเรามาทำอะไรกันน่ะ แล้วเราแบบเรา
ใครนำ
ขึ้นรถแล้วเราทำเลยอะ แล้วเราไม่รออะไรเลย เราเป็นแบบนักทดลองปะนักวิทยาศาสตร์
ร้อนอ่ะ
ใช่มันก็
ทำอาหารไม่ได้นะคะ
เออน่าจะทำเมนูไข่เนาะ
ใช่ เมนูไข่ เมนูไข่ แล้วเราไม่ทำก่อนขึ้นรถเมื่อกี้อะ <laughs> แล้วเรามาทำตอนรถกำลังขับบ้า โทษแต่ทำมันยังไม่ป๊อปเลยอะ
ใช่ไหมมันยังร้อนไม่เต็มที่หรือเปล่า
ดับไป
คนมันจะหลุดมือแล้วค่ะ มันจะหลุดมือแล้วค่ะ
คุณพี่ หนูขอโทษ
เฮ้ยเราต้องรีบทำไหมล่ะ
ใช่แต่เราต้องรีบทำกลัวแอลกอฮอล์มันนั่นไงมันไม่มีอะไรนะพี่ไม่ต้องตกใจ หนูไม่ได้ทำรถพี่ไฟไหม้
เนี่ยน้ำมันเริ่มมาแล้วเนี่ย
หนูแค่ทำป๊อปคอร์นเฉยๆ แต่เขาก็กลัวไงก็กลิ่นไหม้เป็นฉันฉันก็กลัวไง รถแล้วเราจะทำอีกแล้วเหรอ
กูโดนด่าไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่กลัวโดนด่า รอนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง5 6 7 8พรุ่งนี้ อะไรอ่ะระหว่างที่เรารอทำป๊อปคอร์นที่ยังไม่สำเร็จเดี๋ยวเราจะมาแกะเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย
กล่องสุ่ม
กล่องสุ่มอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำต่อเพราะเดี๋ยวรถไฟไหม้ โอเคอ่ะแล้วมาแกะกันเลย
ไว้ได้สปอยหวานเลย เนี่ยฮะเราได้ที่
มันคืออะไรอ่ะ
ติดตู้เย็น
สีชมพูมันชื่อตัวอะไรอ่ะ
แล้วก็เราได้น้อง กุญแจ
กุญแจ
ซันนี่นะคะแล้วก็มีอันนี้ นี่แบ่งกินกับเพื่อนได้มีช้อนตัวปลอมอันนี้ใครแบบตัวจริง
อันนี้ใครแบงค์สองอัน
นี่
น้องเกดเองค่ะ
รถเราจอดแล้วเราเอามาทำในปั๊มนะคะทุกคน เลิศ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  มันต้องสำเร็จดีแผนการครั้งนี้อ่ะเราสู้ด้วยใจอยู่แล้ว นี่นั่งทำตรงนี้แหละตรงนี้เลย
มันร้อนเด้
โอ้ยแต่มันร้อนมันก็น่าจะช่วยให้ได้อยู่มั้งตรงนี้เลยตรงนี้เลยมา
เอาผ้ามาเริ่มเลย
เอาผ้ามาจุดเลย
เริ่มเลย
จุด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  เขาเอามาให้ในกล่องค่ะ มาจะเสร็จแล้ว
เพื่อนจะยินนะเพื่อน
มันไม่ติดแล้วหรอ
ได้ไหม นี่ไงลูกติดแล้วเนี่ย
วางเลย
ลม
เอาดีๆก็แอบนอยแอบอึ้งอยู่เพราะทำแล้วมันเกือบจะสำเร็จแล้วอ่ะแต่ก็ต้องเข้าใจเนาะเพราะเราอยู่บนรถแล้วอยู่ๆเราจุดอ่ะมันมีควันทุกคนก็อึ้งอยู่แล้วมีผู้ปกครองมาพูดว่า ก้อนแอลกอฮอล์เขาก็ไม่ได้ให้มาใหญ่หรือให้มาเยอะขนาดนั้นนะคะทุกคนก็แบบก้อนเล็กๆก้อนเดียวมันก็อาจจะเป็นแบบก้อนที่เขาพากันทดสอบเลยว่ามันทำได้สำเร็จแต่เราก็ต้องเข้าใจเนาะเพราะเราอยู่บนรถแล้วอยู่ๆแบบเราทำอ่ะแล้วคนที่นั่งอยู่บนชั้น2อ่ะเขาก็แบบเขาก็ตกใจไงว่าแบบอุ้ยทำไมอยู่ๆมีควันคนขับรถเขาก็ตกใจด้วยอันนี้มันก็ไม่ใช่ความผิดใครหรอกเป็นความผิดของจอเจคนเดียวที่พาน้องเล่นที่พาน้องทำนะคะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจอเจจะมาแก้แค้นการทำป๊อปคอร์นในครั้งนี้นะคะทุกคน